เลือดเล่าไม่คุยู้ใดมาจองมันนี่เลือดตรงนู้นไงตรงจี๊หเสาตรงตวเอาเอาไปเตรียมตลอดน้ำใช่ปะจะจับเรียกมึงจับตั้งกี่ระดับเยอะพอพอตีนครึ้งแมงมีสิโอ๊ยแล้วไันนไปวหนนี้ตีนต้องมาสิแก้วจันรลูกเงน lui cái này luôn, lấy bớt hóng, lấy bơi, mao cái này, đi chôm đấy, bắt lợp mao đi, chôm nước tai, bơi nước tai này, lũ tôm phải phết kẹt cái cạn này, nước tai, tôm kẹt hang hơn, coi thả mơi, tuy trâu này tăng kia hết anh hay bọc giàn máy lốc vậy, bao nhiêu? Oh, nó mới chìm nè, bơm bọc cạn chôm, chôm lốp vai, này hết bắp, con gì lông, nhốt lên, ปีกน,นีเอออือกะตปลาีกฮะกัรตุบะเปนกเชยกเชยนเสียงขพุดแล้วชีชี้เสขดพอแะเราันขีดเลยเออมันขีดหักตายแล้วสร้างกูตายแล้วทัอนป่เอาไปาหัว้ให้กูสบาย้กได้เนหนมวยายนาไ